ม
ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือ อาการเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์อยู่
อืม
ปรมัตถ์คืออะไร คือพ้นจากการปรุงแต่ง
อ๋อครับ อืมพ้นจากการปรุงแต่ง
เหมือนอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ที่เรามองผ่านๆนั่นนะโดยที่เรายังไม่ให้ชื่อให้ภาษานั่นนะนั่นแหละมันเป็นวัตถุไง
ครับ อืม
มันพ้นจากการปรุงแต่ง
อืม
หรืออาการกระเพื่อมภายในใจเราเนี่ย
อืม
เวลามีอะไรมาผัสสะมากระทบเนี่ย แล้วมันกระเพื่อมขึ้นมามันเป็นแค่อาการที่เป็นปรมัตถ์นะ
อืมครับ
แต่เราไปใส่สมมุติภาษาให้เขาทั้งหมดเลย วัตถุเราก็ไปใส่ให้เขาว่าไอ้นี้พัดลมโทรทัศน์ทีวี
อืม
ตู้เย็น
อืม
ต้นเสาต้นไม้
อืม
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานเนี่ยเราไปใส่สมมุติให้เขาเราปรุงแต่งแล้วนะ เราไปปรุงแต่งแล้วนี่เป็นสมมุติแล้วนะ
อืม
ไอ้ปรมัตถ์หรือวัตถุนั้นนะมันเป็นวิมุตติอยู่
อืมครับ
มันพ้นจากการปรุงแต่งอยู่
อืม
หรืออาการที่มันกระเพื่อมเนี่ยก็เป็นวิมุตติเป็นพ้นจากการปรุงแต่งเป็นปรมัตถ์อยู่
อืมครับ
แต่พอเราไปใส่ชื่อให้เขาว่า
อืม
กังวลโกรธ มันเป็นสมมุติแล้วนะ เป็นธรรมปรุงแต่งแล้ว
อืมครับ
เดิมทีเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นธรรมที่ไม่มีการปรุงแต่งนะพ้นจากการปรุงแต่งอยู่นะ
อืม ครับ อืม
แต่พอเราใส่ชื่อปุ๊บเนี่ยเป็นธรรมปรุงแต่งเลย เนี่ย
อืม
นี่ไงที่ว่าสมมุติบังวิมุตตินี่ไง ก็ชื่อภาษานี่แหละมาบดบังวิมุตติอยู่เนี่ย
อืมครับ
พอมันบอกว่าโกรธบอกว่ากังวลเราก็เลยไปหลงเชื่อมันจริงๆไงหลงเชื่อสมมุติภาษาจริงๆไง ทั้งที่วิมุตติของมันก็คือมันเป็นแค่อาการกระเพื่อม
อืม
ซึ่งมันยังไม่มีภาษาเลยแต่พอมันพูดภาษาขึ้นมาเราก็เลยบอกว่าอู้เรายังโกรธผมยังโกรธอยู่เลยอาจารย์ผมยังกังวลอยู่เลยอาจารย์
อืม
เนี่ยเราไปเชื่อสมมุติไง
อืม อืม อืม
นี่ไงผมเข้าใจในแง่มุมนี้นะเข้าใจพอนึกถึงคำหลวงพ่อเทียนเนี่ย
ครับ ครับ
วัตถุ
อืม
อาการเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์อยู่มันเป็นวิมุตติอยู่ มันพ้นจากการปรุงแต่งอยู่
อืม
แต่พอเราเอาชื่อมาคราบมาฉาบทามันปุ๊บเอาชื่อมาคล่อมเอาภาษามาคล่อมเนี่ยมันเป็นสมมุติมาบดบังหมดเลย
อ๋อ อืม
ธรรมชาติดั้งเดิมของเขาเนี่ยเขาพ้นจากชื่อพ้นจากสมมุติ เขาเป็นวิมุตติเขาเป็นปรมัตถ์อยู่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือเป็นอาการน่ะ
อืม ครับ
เข้าใจไหมเก็ตไหมตรงเนี้ย
อืม ครับ get ครับอืม
แล้วมันมีครูบาอาจารย์ที่พูดแบบเนี้ย
อืม
ผมถึงมั่นใจไง
อืม
หลวงพ่อประกอบที่อำเภอคอนบุรีเนี่ย
ครับอาจารย์
ตอนผมบวชเนี่ยผมไปอยู่กับท่าน15 วัน ท่านจะสอนแบบนี้เลย
ครับ
ท่านบอกว่า
อ๋อ
ชี้ใส่วัตถุสักอย่างหนึ่งใส่ต้นเสาเนี่ยท่านถามว่านี่เรียกอะไร ต้นเสาครับ
อืม
เอาชื่อมันออก
อืม
เอาคำว่าต้นเสาออกเอาออกไปแล้วมันเรียกว่าอะไร เรียกไม่ได้ครับเอาคำว่าเรียกไม่ได้ออก
อืม <laughs> อืม
แล้วมันเรียกว่าอะไรไม่มีชื่อครับเอาไม่มีชื่อออกท่านบอก
อืม
เนี่ยท่านสอนอะไร ที่ว่าต้นเสานี่ก็สมมุติภาษา
ครับ
ไอ้เรียกไม่ได้ก็สมมุติภาษาเอาไม่มีชื่อครับก็สมมุติภาษาทั้งนั้นเลย
อืม อืม
แต่ตัวจริงๆของเขานั่นแหละมันก็สิ่งที่เราเห็นโดยที่ยังไม่มีภาษานั่นแหละธรรมชาติเดิมๆเขานั่นแหละ นั่นแหละ ไม่มีการปรุงแต่งเลย
ครับ
เนี่ยนี่คือหลวงพ่อประกอบท่านสอนท่านยังมีชีวิตอยู่แต่ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ
อืม
ในสิ่งที่ท่านสอน
อืม อืม อืมครับ
คือความปรุงแต่งเราไปใส่ชื่อให้เขาหมดเลยไงมันก็เลยเราก็เลยหลงเชื่อภาษาหลงเชื่อชื่อที่เราสมมติขึ้นมาไง
ครับ
ถึงว่าไงมันไม่ว่ามันจะปรุงขึ้นมาว่ากังวลทุกข์ไอ้โกรธหรืออะไรเชื่อถือไม่ได้ทั้งนั้นไง
อืม
<laughs> เอามันออกเอาชื่อพวกนี้ออกไง
อืม อืม
<laughs> มันก็เหลือแต่อาการกับเพื่อนไง
ครับ อืมครับ
หลวงพ่อสมพงษ์ที่วัดเขาประตูชุมพลที่เทพสถิตชัยภูมิอีกองค์หนึ่ง
ครับ
นี่ผมไม่เคยเห็นท่านหรอกแล้วก็เกิดไอ้ไม่เคยเห็นท่าน
อืม
แต่
ครับ
ผมฟังจากลูกศิษย์ท่าน
ครับ
หลวงตานัน หลวงตานันเนี่ย
ครับ
เล่าให้ฟัง ท่านเล่าให้ผมฟังไอ้หลังจากที่ท่านเข้าใจธรรมนะแต่ตอนที่ท่านอยู่กับหลวงพ่อสมพงษ์เนี่ยท่านยังไม่เข้าใจ
อืม ครับ อืมครับ
พ่อสมพงษ์ก็ชี้ถามต้นเสานี่แหละ เอ้
อืม
มึงว่าอะไรอ่ะ
ครับ
ลูกศิษย์อ่ะไอ้นั่นมึงว่าอะไรต้นเสาครับ
ครับ
เสามันไม่มีหรอกมันไม่เคยมีหรอกท่านตอบอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือ
อืมเขาไม่
ไอ้ภาษาเนี่ยมันไม่มี มีแต่เราสมมุติขึ้นมา
อืม
แต่ตัวจริงๆมันก็คือไอ้นั่นแหละ <laughs> วัตถุก้อนนั้นแหละที่มันไม่มีภาษามันเป็นปรมัตถ์อยู่ไง
อืม อืมครับ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งท่าน
โอ้
ชวนลูกศิษย์นอนหงายมองขึ้นท้องฟ้า ท่านก็ถาม มึงเห็นอะไรไหม ลูกศิษย์ก็ตอบเห็นดาวครับ มันไม่มีดาวหรอกท่านบอก
อืม <laughs> ไม่มีดาว
แต่มันมีอยู่ไงมันมีไอ้ที่เราเรียกว่าดาวนั่นแหละแต่มันไม่มีคำว่าดาวไงมันไม่มีชื่อไงชื่อเราไปใส่ให้เขาทีหลังไง
อืม อืม
ไอ้สิ่งที่เห็นเป็นดวงดวงอยู่นั่นแหละเต็มท้องฟ้านั่นแหละ มันก็มีอยู่มันเป็นแต่มันเป็นปรมัตถ์ของมันมันไม่มีการปรุงแต่งอะไรแต่มันมีอยู่
อืม อืมครับ
ไอ้ดาวเนี่ยเราไปสมมุติให้เขาไง มันมีไอ้วัตถุก้อนนั้นอยู่อะ
อืม
แต่ดาวไม่มีดาวเราสมมุติขึ้นมาไงเนี่ยไอ้ที่เราเห็นน่ะไอ้เป็นวัตถุนั่นแหละมันเป็นปรมัตถ์อยู่มันเป็นวิมุตติอยู่มันเป็นนิพพานอยู่
ครับ อืม
ธรรมชาติเดิมๆเขาอะเขายังไม่มีชื่อ
อืมครับ
แต่พอเราเรียกดาวเนี่ยเป็นสมมุติมาแล้ว ทุกวันนี้เราก็อยู่กับสมมุติไง
อืม
เราก็เลยหลงสมมุติภาษาไง
อืม ครับอืม
สมมติบังวิมุตติไงที่ครูบาอาจารย์ท่านเทศน์อ่ะ หลวงพ่อชาท่านก็เทศสมมุติบังวิมุตติก็นี่ไงชื่อนี่แหละมันมาบังบทบัง
ครับ
ไอ้ของแท้ๆของเขาอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็มีอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่ผมเคารพนับถือท่านอยู่นาแกอาจารย์หนุ่ย
อืม
ท่านก็บอก
ครับ
มันไม่ใช่ภาษามันไม่ใช่ภาษาท่านบอก ผมก็ไม่เข้าใจ
อืม
แต่ท่านพูดแค่นี้นะท่านไม่ได้อะไร
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ
มันไม่ใช่ภาษา
อืม
มันไม่ใช่ภาษา
อ๋อ
แต่พอเข้าใจแล้วผมย้อนกลับไประลึกถึงที่ท่านพูดนะท่านคงจะสื่อความหมายแบบนี้ละมั้ง ผมก็ไม่เคยกลับไปถามท่านนะ
อืม
ว่าท่าน
ครับ
สื่อถึงอะไร
อืม อืม
แล้วมันมีอาจารย์เซนอีกอาจารย์เซนที่ญี่ปุ่นน่ะ
ยัง ครับ
มันมีพระเป็นทหารไปรบกลับมาแล้ว มาบวช
ครับ
แล้วท่านนั้นก็ไปกวาดใบไม้กวาดลานวัดนั่นนะ กวาดลานวัดแล้วใบไม้มากองกองกองไว้
ครับ
ท่านก็เลยถามอาจารย์ท่านท่านอาจารย์ครับไอ้ขยะนี้จะให้ผมเอาไปทิ้งที่ไหนครับ ยะไม่มีหรอก อาจารย์ตะโกนกลับมามันไม่มีขยะหรอกมันไม่เคยมีขยะหรอก
ครับ
อ้าวอะไรวะ
อืม
ไม่มีขยะ
อืม
ก็เลยถามแล้วไอ้นี่จะให้ผมจัดการยังไง อาจารย์ก็เลยบอกว่าไอ้ใบไม้เนี่ยเอาไปกองใส่ ไอ้ใต้พุ่มไม้ ส่วนหินเนี่ยเอาไปกระจายไว้ตรงชายคาเวลาฝนตกลงมามันจะได้ไม่เซาะ
ครับ
บอกอย่างเงี้ย
อืม
ท่านก็อยู่หลายปีนะแต่ก็ไม่รู้จำก็ว่าอาจารย์ไม่สอนธรรมะอะไรสักอย่างเลย
อืม ครับ ครับ
ตอนเข้าใจผมจำไม่ได้นะว่าท่านเข้าใจยังไง
อืม
แต่ พอท่านเข้าใจแล้วท่านกลับมาระลึกถึงตอนที่ท่านมาอยู่ใหม่ๆอ่ะ ตอนกวาดใบไม้
อืม ครับ
ก็คือไอ้ขยะมันไม่มีไง
ครับ
ก็คือเราสมมติขึ้นมาไง
อืม
แต่ธรรมชาติเดิมๆของเขาน่ะก็คือไอ้ที่กองอยู่นั่นแหละแต่มันไม่มีชื่อไง
อืม
ธรรมชาติเดิมๆของเขาอ่ะเขาไม่มีชื่อหรอก
อืม อืม
<laughs> นี่แหละมันเป็นวิมุตติเป็นปรมัตถ์อยู่ไง
อืม ใช่
เนี่ย
อืม
เทศครูบาอาจารย์มันสอดคล้องกันหมดเลยไง
อืมครับ
และอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมองผ่านไปอ่ะมันก็เห็นผ่านๆหมดอ่ะ
ครับ
นั่นแหละมันเห็นแบบปรมัตถ์ไงมันเห็นแบบพ้นจากการปรุงแต่งอยู่ไงผมถึงได้เน้นย้ำให้
อืม
ไอ้ที่นักปฏิบัติเราแสวงหากันนักหนาน่ะ
อืมครับ
ทำที่พ้นการปรุงแต่งพ้นการปรุงแต่งอ่ะ
อืม
ก็นี่ไงมองไปมันมองผ่านๆไม่เรียกอะไรสักอย่างเลยแต่มันเห็นทุกอย่างอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
อืมครับ
มันเห็นแบบปรมัตถ์ไงเห็นวัตถุเป็นปรมัตถ์ไง
ใช่ครับ อืม
ต่อไปก็เห็นอาการเป็นปรมัตถ์มันก็จะไม่สับสนวุ่นวายกับคำว่ากังวลคำว่าทุกข์คำว่ายึดมั่นถือมั่นแล้วไง
อืม
ใช่ไหม
อ๋อครับ อืมครับ
มันก็เป็นเพียงภาษาสมมติที่เชื่อถือไม่ได้ไง
อืม ครับ
<laughs>
อืม
เก็ตไหม
ครับอาจารย์
เก็ตไหม
เก็ตครับ